สวัสดีครับ FC พร้อมยังพี่ พร้อมแล้วไปกับผมเลย เขาบอกว่ามีคนแก่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ อย่างดี ถ้ามีเด็ก 17 นี้บังยาอาจจะไม่ไปนะ กลัวเหมือนพี่สมรัก <laughs> โอเค อ่ะไปกันเลยครับ
เราเล่นงูนี้ไม่รู้อะไรน่ากลัวได้ไง เฮ้ยเป็นลมอ่ะ
เย็นเย็นใจเย็นเย็น อ่า นี่เลยครับ กันที่เลยก็ไม่ต้องเลยกันนะ โอ้
หนังกว้าวอยู่มาเป็นหนังกว้าวอยู่
เอาหมากันนั้น
เอาวะ
FC นี่เป็นแม่หญิงนะแม่หญิงเป็นรุ่นมะนะครับ เป็นรุ่นมะ อันนี้มะเป็นคนอารมณ์ดีมาก พอเห็นบังยามานี่คือมะแน่นอนว่าปลอดภัยแน่นะ โอเค เดี๋ยวไปกันดู มาเลยครับ มาเลย มาเลย ก็อย่าใส่เครื่องนะครับ
ขึ้นไปแล้ว
อ๋อนะ
อันนี้เป็นบ้านชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเลย
ขึ้นมาทางบันไดเหรอ
บันได
น่าจะขึ้นมาทางบันได
ถ้ามันลงไปข้างล่างไม่เดียว เมื่อกี้มันจะปล้ำเลยลงไปข้างล่าง
ไม่รู้ผมก็จับ
นี่ นี่เป็นงูเห่า
น้ำได้
เห่าหม้อ มีแผลเห็ด อ่ะ นี่เป็นเห่าหม้อ
เดี๋ยวเราคั่วเก
เริ่มตกใจ
มาแล้วอยู่ก็จับได้เฉยๆหรอ
นี่
เตรียมรู้ทางนะ
โอ้นั่นน่ะ โอ้ย เอาดิวะ
โอ้ มือจะพังไปแล้ว
อันนี้งูเห่านะครับ
โอ้ย มันคุย ไอ้ยา
จัดใช่ไหม
หัวใจอยู่ไว้
ชัดเจนไหม
ใครวะตัวเล็กกันนี่ อ๋อเหรอ โอ้ ลงไปเลย ล้าง
ลงไปแล้ว
มาทางนี้
ลงไปแล้ว ลงไปเลย โอ้ย กองเก้าหินเลย เอ้ย
เดี๋ยว
กองเก้าหินไง
เดี๋ยวเราพาไปให้มะดูด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปให้มะดูด้วย
กรองกับเบกให้อยู่ไม่วิ่งกัน
อ่ะ มา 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 มาดู มาดู
อัลลอฮ์
มา
โอ้ย มา
เฮ้ย มา
มาเป็นรถไปเนี่ย ป้าก้ามาไป โอ้ แหลนแล้วเหรอ
อ่ะ เลขศูนย์กลมๆ งูเห่าไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ นี่ แบบนี้เลขศูนย์กลมๆ
ปีนั่นบอกว่าเอาตัวเล็กนี่หวะ
เออ ตัวเล็ก
ไอ้ยา
มันหล่อหัวบาด
<laughs>
นั่นแหละ มาเล็กว่ามึงอย่าไปนี่แหละ เอามา คนแก่อยู่ได้เด้อ
อันเสียงมันคู่พันนั้นปกติอะพี่
ครับ ปกติครับ งูเห่าพอมันตกใจมันจะออกเสียงขู่แบบนี้แหละ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลก่อนไม่ใช่
เอามาเลยคนสิ
มาเลยคนนะมา
เพื่อจะเสียดายเลย แต่กล้องไปแล้ว
ไปเจอ
ไม่ได้กล้องเลย
ล้าง
โอเค อ่ะ FC
ก้าวลงรถนะ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นมะเจ้าของบ้านนะครับ นี่คือหน้าของมะที่ยิ้ม ยิ้ม มะยิ้ม ยิ้ม นี่มะยิ้มสบายใจแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่บังยาต้องการนะครับ บอกกันตรงๆ ทุกคลิปเลย แค่นี้เอง คือมาย้ายงูออกจากบ้าน เจ้าของบ้านมีความยิ้ม มีความสุข ก็โอเค บังยาสบายใจ อันนี้คือมะ
เดี๋ยวว่า มายิ่ง มายังไม่โตกันดีกว่า
โอเคครับ ขอบคุณครับมะ
นั่นแหละ
สวัสดีครับ